สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ถ้ำเอราวัณนะครับ เราจะขึ้นถ้ำเอราวัณกันนะครับผม ไปลุยกัน
นั่งถามเลย
ประมาณหกร้อยขั้นนะครับ ถ้าไม่
แล่นขึ้นว่าแล่นขึ้นนั่งถาม
อยากก้าวหกร้อยเก้าแล้วก็ก้าวทีละสองก้าวนะสองขั้นสามขั้นไปนะ
เนี่ย สับขาที่เมื่อยดิ เก่าเงา
เพราะว่าบันไดค่อนข้างขั้นจะเล็กนะครับ ก้าวได้ทีละสองขั้นได้อยู่นะครับ
เอ๊ะนับขันมาเลยดู
ผู้ร่วมเดินทางครับ
เอ๊ะนับขันมาเลยดู
นะครับฟิตมากครับวิ่งเลยครับ โอ้โห ขึ้นเรื่อยๆครับ ไป
เอ๊ะอายมาเลยเอ๊ะ อายมา
เพื่อลอยขันไปนี่ หลังจากพักไปยกหนึ่งเราก็จะเดินทางต่อนะครับ ไป
เจ้าว่า ไปย่างขึ้นผาสามหลอดเนี่ย จนขาสั่น ที่แรกว่ามันสิบ่สูงกว่านั้นเนาะ ย่างไปย่างไป
อันนี้หน่อยด้วย อันนี้หน่อยไปอายกูอายฮอดมาพุ่น แต่มึงสั้นอยู่ที่ดอกวัน แสดงว่ามึงสั้น เอ้ยมึงสั้นอยู่ดิ
อ๋อมันคือมันคือที่แรกแหม
โอ้ย
ที่มีจุดไหน
ไม่ใช่
หมาแม่งกินอย่างเร็วอ่ะ
แต่ภาพใหญ่
กิ้งกือ
นักสี่ขา
บอก
กิ้งกือยักษ์
น่าระวังบอกเลยมันจะขับ ขับใหญ่นะ
โอแมนจริงคือ
พี่คือเหรอ
เออจริงคือ โอ้ เขาก็เป็นรถเฮียว่านด้วยนี่
เต้นรถแทกว่าขนาดนี้
เส้นทางยังอีกยาวไกล
ตัวคนอื่นตัวใดได้ยันตัวเจ้าของ
ไปขึ้น ไปขึ้นภูกระดึงได้ปะเนาะสภาพนี้
พักได้ปะ
ได้
ก่อนที่ทำใจขึ้นขันนั่น
ได้นี่พักก่อน พักก่อน
โอ้ย
พักนี่ก็ได้เนี่ย โอ้โห
มันเหนื่อยมาก
ตืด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 
แค่กูเห็นกูก็ยัง
ยังไม่ครึ่งเลยนะฮะ
มันสั้นจะบัดขึ้นมานี่ล่ะเปิดว่า
ทุกคน พักอีกยกสองครับแล้วจะไปต่อกัน
หายใจได้อยู่แล้ว
เก็บใส่กระเป๋าไว้เลย อ่าใกล้แล้วนะทุกคนใกล้แล้ว ใกล้หมดแรงแล้ว
ใกล้หมดแล้ว
เราก็จะพักที่ศาลาครับ อากาศดีครับวันนี้ แดดอ่อนๆครับ
ใกล้แล้วใช่ป่ะ
ไปไป
ใกล้แล้วครับใกล้หมดแรงแล้วครับ
ได้แล้ว
พักเหนื่อยก่อนครับผม แล้วไปสู้กันต่อ เราใกล้จะถึงแล้วนะทุกคน ใกล้แล้ว ถึงแล้วครับทุกคน ถึงแล้วตัวเราเราลงยางไปอีกเหรอ แน่นอน
มันที่มีหมอง เป็นจุดเป็นจุดที่เจ้าจีบอก
อืม
มองเบิ้ง มีจุดใดจุดใด
ต้องลงไปอีก
แล้วก็มันจะมีทาง ทะลุออกไปฝั่งนั้น
โอ้ แล้วเขาก็ลงฟังได้บ่เนี่ย
ฮะ
แล้วเขาก็อ้อมมันนี่เหรอ
บอบอมันจะเป็นทางทะลุขึ้นไปให้เรา เบิ้งวิวทางนั้นเลย
โอ้เราก็ย่างกลับมาทางเก่า
แต่ว่ากลับกลับกลับทางเก่า
ถ้ำเอราวัณครับ พระองค์ใหญ่
อืม ที่มันกดนำมาเอ๊ะ
เราพักเหนื่อยก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะลงไปดูข้างล่างกันนะครับผม บ๊ายบาย ครับเรากำลังลงไปดู
เอ๊ะว่าสิพาไปเบิ่งดาวทั้งเว้น
ด้านในของถ้ำเอราวัณนะครับ
เร็วๆเบิ่งดาวทั้งเว้น
นำทางโดยไกด์ต่อนะครับ
ส่วนแถวเมืองเลยแบบผมเล่าวัดตัวหวังนะ หินปะการัง ผักเด้อ ลุกไปว่าแล้วลุกบ่ เห็นสิงโตบ่
ใช่
นี่
นี่เหรอ
นี่สิงโตได้เนี่ยสิงโตได้นี่
หัวสิงโต สิงโตหินโอ้ หัวมันคือเหรอเป็นเป็นโตเลยสินะ
เออ แม่นเป็นโตได้เป็นหางพุ่นนะ
มีหางความเออ
สิงโต
สิงโตหินนะครับ
อ่าง
ยังก่อนต่อ โอ้เป็นอ่างน้ำเหรอทั้งนั้นนะ
เอ้ นี่เบิ่งข้างข้าง
สิงโตนะครับนี่หัวสิงโต
เบิ่งข้างนี่แห้งแห้งคือ สิงโต
อ๋อ นี่หินสิงโตนะครับ นี่จะเป็นส่วนหัวนะครับนั่นก็จะเป็นหางครับ มาดูตรงนี้ครับ ย้อนกลับมาดูอ่างหินนะครับอ่างหิน มาดูว่าเป็นอ่างตรงไหนนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดู นี่ครับข้างในนี้จะเป็นอ่างนะครับ พอจะเห็นไหมครับ เนี่ย
สูงเกิน
ไป
โอ้หนาว
เรามาถึงทางขึ้นจุดชมวิวแล้วนะครับ
นี่เห็นว่านี่ว่าเราเฮ็ดเป็นปูนมาแล้วตะกี้ที่เป็นไม้
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชมวิวด้านบนนะครับผม ไป
เนี่ยผมจะเฮ็ดบันไดเพิ่นได้ เฮ็ดที่ บันไดไม้
อืม ระวังเริ่ม บันไดสั้นๆเลย บันไดสั้นเด้อระวังเด้อ
เฮ้ยจิบจิบเอ๊ะ
<laughs>
เดี๋ยวเบิ่งก็ส่งมาสูงเหรอยาวขึ้นมาเดี๋ยวลงไปก็สูงเลย
จังหวะ เสียว
สูงอยู่นี่เนาะ
สูง ถ่ายอยู่หันก็ได้คันบ่มา ก็ลงทางเก่าบ่แม่นติ เห็นบ่ต่อ ลงไปทางเก่านี่เห็นบ่
ฮะ ว่าขึ้นมาชมวิวนี่ลงทางเขา
คันบ่ขึ้นมาแล้วถ่ายลงไปให้เบิ่ง
เขาจะว่ามาบ่ฮอด นี่ดิผู้ขึ้นติดตัวได้เด้ ผู้ขึ้นติดตัวได้ อ่าเดี๋ยว
ถ้ำฤาษี
ไปถึงว่าผู้บ่เคยมาไหม
<laughs> มาเด้อปาม
มามาเองมาอย่าผ่านเราเดี๋ยวนี้
จุดชมวิว จุดชมวิว
ถึงแล้ว จุดชมวิว เอ๊ะอันนี้ก็ครั้งหนึ่งในชีวิต
เราถึงจุดชมวิวด้านหลังถ้ำแล้วนะครับ ก็จะเป็นไร่ไร่อ้อย และป่ายางนะครับ
เดี๋ยวค่อยไปถึงไม่ได้
นี่ครับ ครั้งหนึ่งในชีวิตที่ถ้ำเอราวัณครับ ธรรมชาติค่อนข้างอุดมสมบูรณ์มากเลยครับ นี่จะเป็นบริเวณปากถ้ำนะครับ ที่เราขึ้นมาเมื่อกี้นะครับ